กลับมากันแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Eyes นะคะ แต่เป็นเวอร์ชันบนคอมเอ่ยเหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมากันในโหมดยากแบบยากแบบยากอะยากอะคือมันยากอะกูรู้ว่ามันยากอีดอกเพราะว่าแม่ง ขนาดดอมอกระสือยังลอยขนาดนั้นนะถ้าฉันมาเป็นโหมดยากกระสือจะลอยเร็วขนาดไหนแก โอเค ไป จุกมาเตอร์เลิศได้อยู่นะห้องนี้จะมีอะไรให้เก็บไหมอ่ะมีอายจ้าดูดิอุ้ยได้กุญแจแล้วอยู่ห้องข้างล่างที่เราเปิดไปได้กันใน EP ที่แล้วไงเธอต้องไปค่ะอึบอึบอึบอ่ะวิ่งกระเทยวิ่งโอ้ยแต่มันก็ให้เราวิ่งเร็วอยู่นะ <coughs> มันไม่ได้เอาเปรียบเรานะมันให้เราวิ่งเร็วอยู่นะเธอ ก็ว่ามันไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้คือเมาส์กู <laughs> คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบสั่นแรงมากสั่นแรงมากไปไปไป เอ๊ะนี่กูออกมาแล้วเหรอ วูบ โอเค มาแล้ว มาแล้วค่ะคุณได้ยินเสียงมันค่ะ ฉันได้ยินเสียงค่ะ มันต้องมาแน่ๆแต่อายนี่คือโหมดยากก็คือต้องใช้มันประหยัดหน่อยเนาะ ปิ้วขอกลับเฮ้ยห้องนี้ยังไม่ได้ไป มีห้องนี้ด้วยเหรอเอาดีๆ มีห้องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ EP ที่แล้วเราไม่ได้เข้ามานี่แต่ปกติถ้าเป็นในโทรศัพท์เราจะเกิดห้องนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เกิดในห้องนี้แล้วไง ต้องดูให้ดีๆ มันมาค่ะมันอยู่แถวนี้ อีดอก นี่ไง ดูดีๆอีโต้อีดอกมึงข้ามไปหลายถุงเวอร์ ไปกลับ ปึ๊บ โอ้ยกำลังจะไปเลย ไม่ดีนะคะอย่าเพิ่งมา <coughs> อย่าเพิ่งมา <coughs> ไปยัง รอให้มันหายสั่นก่อนแล้วเราก็จะรีบวิ่งไปอีห้องที่เราจากมากัน ปึ๊บอ๋อพระเจ้าฉันรอดตอนนี้มันอยู่ไหนคะ ตอนนี้มันอยู่ชั้นบนกำลังลงมาใดๆ ดูก่อนว่ามันขึ้นหรือลง มึงขึ้นหรือมึงลง มึงลงแล้วเหรอ ไปไหนละ ลงล่างไปแล้วใช่ไหม วิ่งค่ะโตอีโตโอ๊ยอีดอกหลอกกูอีสัตว์ ไม่ยอมค่ะ โตจะไม่ยอม เพราะมันเพิ่ง2 นาที ฉันจะแพ้ในเวลา2 นาทีไม่ได้ อาย โอเค มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่แล้วกูก็ลืมเก็บถุงออกมาจากห้องก็จะเราได้กุญแจเหมือนเดิม โอเค ปึ๊บค่อยๆเป็นค่อยๆไปโต้ไม่ต้องรีบ เกมเร็วก็ดีนะแต่ว่า มันจะทำให้เรามองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด ปึ๊บอีดอกแล้วเมื่อกี้ก็เห็นมันลงนะมันไม่ได้ขึ้นอ่ะ งง2แล้วค่ะ เอ๊ะ อันนี้ไง เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหอบหอบหอบ หอบกระเทยหอบ โอเคค่ะ มาแล้วมาแล้ว ขยันมาจัง แต่เธอไม่ได้มาชั้นนี้ใช่ไหม ต้องเก็บแรงวิ่งเอาไว้ ดิฉันเชื่ออย่างนั้น ยังไงดีเธอ ปึ๊บเดี๋ยวอ่านมา2อันเอง ขอดูก่อนนะคะ โอ้ อ่ะมีถุงสีแล้ว ตอนนี้มันอยู่บนอยู่ล่าง มันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะผีอยู่ชั้นเล่าค่ะ ต้องดูให้แน่ใจว่ามันขึ้นหรือมันลง อันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ลงอันนี้ลง มึงบอกมึงลงแต่มันขึ้นเตือนให้กูรันนี่คืออะไรอีดอก ไหนบอกว่าลงไงมันลงมารันอะไรไม่รู้จัก อย่านะ อย่านะ ฉันเห็นถุงแล้วถุงอยู่ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ สั่นสั่นอีดอกสั่นเจ้าเข้าเจ้าเข้า เจ้าเข้าละดานาเนาเจ้านาเนาเนาเนานาเนาเนา เร็วเข้า หลบ เฮ้ยประตูเปิด ไฟดับแล้ว เธออย่านะอย่าเข้ามานะฉันปิดประตูแล้วนะ ห้ามนะ ทำไมขึ้นนี่ทำไมขึ้นเจอกูรันกูอยู่ในห้องไงอย่า ทำไมอ้าวเหี้ยมันทะลุห้องมาอีสัตว์อีผีขี้โกง อีผีใช้โปร อีผีใช้โปรเหี้ย หุย อีดอก ผีใช้โปรอ่ะเฮ้ยแปลว่าในห้องน้ำมันทะลุได้เหรอ ตายแล้ว ผีใช้โปรจริงด้วย วิ่งมาเลยจ้าเมื่อกี้นี้ ปุ๊บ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  หลบห้องน้ำแปลว่าห้องน้ำห้ามเด็ดขาดเลยนะคะเพราะเดี๋ยวอีผีจะใช้โปรเข้าห้องน้ำมานะคะสงสัยเข้าบ่อยค่ะต้องหาของเหลวของเหลวที่มันเหลือจากคนกินเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยรอบนี้เปิดตัวดีที่4อันเลยตั้งแต่ข้างบน ปุ๊บ มาแล้วมาแล้วเธอมาเร็วมาก มีของอีกไหม อีดวงตาเนี่ยอะไรเก็บมาเก็บมา อีดอกอุตส่าห์หนีขึ้นข้างบนได้เลยยังทะลุเข้ามาได้อีก อีห่า ไม่เข้าใจจริงๆหาของให้มันทั่วค่ะ เดี๋ยวโดนว่าอีกว่าแบบเอ๊ะทำไมเก็บของไม่ครบอะไรเงี้ย ต้องระวัง อ่ะมีองค์มีอายก็เก็บไปให้หมด ปุ๊บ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 จ้า ปุ๊บอุ้ย กระสือลอยขึ้นบนครับเมื่อกี้นี้ตัวอยากขึ้นบนก่อนลงล่างนะ อยากขึ้นบนก่อน ฉันอยากจะขึ้นข้างบนก่อนลงไปข้างล่างเพราะว่าฉันรู้สึกว่าถ้าเราได้ขึ้นข้างบนแล้วเนี่ยเราจะโอเคกว่าลอยไปกระสือไปเลยลอยไปเลยอีดอกอันนี้คือมันยังอยู่ชั้นเรา ยังอยู่ชั้นเราใดๆ อยู่ชั้นเราใดๆ ลงไปละ ลงไปยัง ทุกคนเห็นนะคะว่ามันลงนะคะ ทุกคนเห็นนะคะว่ามันลงมันไม่ได้ขึ้นและอีห้องน้ำนี่คือเราเข้าได้แป๊บเดียวอย่าเข้านานเพราะว่าอีกระสือเนี่ยเข้าห้องน้ำแจมกับเราได้นะเธอ ต้องจำเอาไว้ <laughs> อีดอกทำไม พอเล่นแบบยากกระสือแม่งจอยเข้าห้องน้ำกับเราได้วะอีห่า เดี๋ยวเข้า เร็ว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 หาของเลยย้ายห้อง โอเค8โอ้8อันในห้องเนี้ย ไม่มีลงไม่มีเลื่อยไม่มีอะไรโอเค ย้าย เร็วเข้าปุ๊บโอเคค่ะเดี๋ยวเราดูห้องถัดไปคือห้องถัดไปเราก็ต้องวิ่งยาวเลยเว้ย เราก็ต้องวิ่งตามทางเดินแบบยาวๆยัวๆปัวๆเปียๆปะล่ะ มาละ ถ้าห้องนี้มึงเข้าได้ด้วยคือกูถือว่ามึงขี้โกงนะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะฉันไม่ต้อนรับนะห้องเนี้ยฉันไม่ต้อนรับ นะคะใดๆไม่ควรเข้ามาอย่างยิ่งยวด คือถ้ามึงลอยเข้ามาได้นี่กูก็ควรคิดแล้วว่าแบบมึงคือต้องเลิศสแมนแตนอ่ะตอนนี้มันอยู่ห้องล่างค่ะตอนนี้มันอยู่ห้องล่างห้องล่างใช่ไหมไปเลยค่ะ ปึ๊บวิ่งเลี้ยว ไปไปไปโต๊ะ ไปเลยอย่าเพิ่งเหนื่อย อ่ะเก็บของก่อนคราวที่แล้วกูโดน ถุงเงินขังไว้ เขตอีดอก เขตหลาบมาก มาแล้วมาแล้วค่ะ มาพอดีมาพอดี นางจะไม่เข้าห้องนี้ใช่ไหมนางเข้าไม่ได้ใช่ไหมอีดอกห้องนั้นนางยังเข้าได้เลยห้องนี้ทำไมนางจะเข้าไม่ได้อีห่าไปยังไปยังไปแล้วนะ โอเคนะน้องไปแล้วน้องจะได้สลับห้อง ปัวปัว เยี่ยว อ๋อ บันไดก็อลังเหมือนเดิมคือบันไดมึงอะทำค่าเล็กๆน้อยๆแล้วก็แบบนั่นแหละ14อันแล้วค่ะมาครึ่งทางแล้วเกือบจะครึ่งทางแล้ว โอ้บันไดพางง บันไดมึนงง มีห้องใต้บันไดไหม <laughs> ต่อไปเราไปไหนต่อคะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่านางอยู่ไหน มาแล้วค่ะ นางเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมนางเข้ามาได้ใครบอกว่านางเข้ามาไม่ได้ว้าวเป็นหัวเลยจ้าล่าสุดนี้ เป็นหัวเลยจ้า นะไม่ต้องสงสัย ตอนนี้นางอยู่ห้องข้างล่าง เรากลับไปได้ใช่ไหมอ่ะเราโผล่ไปแล้วไปโผล่ตรงนี้ อุ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ห้องนี้ เอาเหนื่อยเก่งเหนื่อยเก่งเข้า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 อ๋อพระเจ้าฉันได้ห้องดนตรีแล้ว โอเค มันจะมีของอะไรอยู่ตรงนี้ไหม นางมาจ้าอย่าทะลุมานะ อย่าทะลุนะ ห้ามนะ กูโกรธนะ ห้องน้ำมึงก็ทะลุได้นะห้องนี้มึงทะลุได้อีกก็คือเลิกเล่นกันเลยใดๆโอ้ยตอนนี้เรา มีแบบไอซ์เยอะมาก เรามีไอพอที่จะเอาไปบวกข้างล่างแล้วค่ะ แล้วก็ต้องตั้งสติกันนิดนึง นะ ตั้งสติว่าอีนี่จะไม่ทะลุมาเข้าห้องนี้ นะ อีดอกคือมันอยู่ดีๆก็ทะลุมาเลยฉันก็งงใจ เธอ ไป รหัสตู้เซฟไม่มีอ่ะ มันจะอยู่ตรงไหนวะรหัสตู้เซฟอ่ะ โอ๊ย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 อย่าโอ๊ย อย่า อย่าสารแน่ มันอยู่ในนี้หรอแป๊บนึงนะฉันเปิดตัว M ดูก่อนตอนนี้เราอยู่ห้องไหนเนี่ยอ๋อเราอยู่ห้องดนตรี อ๋อหมดแล้วปะหมดทุกห้องแล้วเราดูหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือกลับ ห้องนี้มันห้องอะไรอ่ะ ห้องข้างหน้าเราห้องไหน ไม่มีเนาะ ไม่มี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  ไม่มีไม่มีห้องข้างหน้าไม่มี แต่ถ้าเราเลี้ยวไปนู่นก็จะไปโผล่นู่น วิ่งก่อนเลยค่ะกระเทยโอ้ รหัสตู้ส่งตู้เซฟฉันไม่เจอมา2ภาคแล้วนะไม่คิดจะมีให้ฉันได้หรอรหัสตู้เซฟอะไรเงี้ย อันนี้อะไรเนี่ยแผนการตลาดเหรอฉันว่าบ้านนี้ต้องเป็นบ้านแบบ รวยร้านอสังหาริมทรัพย์3ชั้นใดๆตอนนี้นางอยู่ไหนตอนนี้นางขึ้นมาชั้น2ตอนนี้นางอยู่ชั้น2กูจะลงไปไหม กูควรลงไหมไม่กูไม่ควรลง ต้องให้นางอยู่ชั้นล่างสุดแล้วให้กูลงแล้วกูก็จะไปพักที่ชั้น2นะคะ เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆอ่ะนางขึ้นมาแล้วถอยก่อน ฉันว่าไม่ต้องเป็นบั๊กเกี่ยวกับอีประตูแน่ๆเลยแบบ ยังไงดีอะ <laughs> แบบอยู่ใกล้ประตูแล้วมันทะลุเข้ามาอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอให้มันเสียงเงียบนะคะแล้วก็จะใช้อายดูอีกทีว่านางอยู่ตรงไหนใดๆของแมป นะหอ นะหอซิสนะหอ วู้ ไปยัง ดูก่อน นางอยู่ตรงห้องใต้บันไดนางจะลงหรือนางจะขึ้นถ้านางขึ้นเนี่ยจะสั่น ขยันขึ้นจังวะ หัวร้อนแล้วนะ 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 หัวร้อนนะ ไปไหนแล้ว อ่ะ อายกูจะหมดแล้วที่กูสะสมมาเนี่ย นางลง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  ปึ๊บอ่ะ โอ้โหหมดการอายที่กูสะสมมา 4-5 อันอีดอกเหลือ2 ตื้อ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 มาแต่ตอนนี้เราก็จะสบายหน่อยแล้วเพราะเราส่องได้ใช่ไหมครับว่านางจะไปตรงไหน เดี๋ยวดู ก็ต้องส่องดูสักนิดหนึ่งนะคะรอนางขึ้นบนเสร็จปุ๊บกูก็จะลงล่างเลยนะคะ โอเคค่ะนางอยู่ชั้นนี้ ฉันเห็นนะอีกระสืออีเดอะแฟลช อีกระสือวาร์ปได้ ไม่ยุติธรรม พอกูจะลงล่างเสือกลงล่างด้วยฉันรักกระสือตัวนี้จังเลยเธอ ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ล่ะ เธอก็แค่แบบ ผ่านแล้วก็ดิฟขึ้นบนไปยังขึ้นบนยัง ขึ้นบนยัง ขึ้นบนไปเลย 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 ขึ้นบน ขึ้นบน ขึ้นบนค่ะ ซิสสะกดคำว่าขึ้นบนเป็นไหม ขึ้นไปข้างบน อย่างนั้นแหละ ไปแล้วนะ กระเทยต้องแวะห้องตรงนู้นก่อน เร็วๆมีถุงไหมไม่มีว่ะ รอดแล้วฉันรอดแล้วค่ะฉันรอดแล้วค่ะ ฉันรอดแล้วค่ะฉันรอดแล้วค่ะฉันรอดแล้วค่ะ17อันแล้วค่ะ30อันจิบจิบแล้วอะค่ะ ตอนนี้นางอยู่นี่เหรอทำไมมันสั่น แม่งสั่นวะ นางอยู่นี่ใช่ไหมนางลงมาแล้วนางลงมาแล้ว ไหนดูดิ ไปแล้ว กูวิ่งสิคะ วิ่งเร็ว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  กูได้กุญแจมาแล้วกูได้กุญแจมาแล้วอีดอกกูได้กุญแจมาแล้วทำไมไม่เปิดให้กู กูเก็บมาแล้ว กูเก็บกุญแจมาแล้วมันไม่เปิดให้กูอ่ะฉันเก็บมาแล้วไม่ใช่หรอ หรือฉันยังไม่ได้เก็บ อ้าวกูหลอนกับตัวเองแล้วอ่ะตายจริงเธอ ฉันเก็บมาแล้วดิ ฉันเก็บกุญแจมาแล้วอะ ยังไงอะ ฉันเก็บกุญแจมาแล้วอะ <laughs> มันอยู่ในห้องนั้นตั้ง3ถุงอะ คือฉันเก็บกุญแจมาแล้วเว้ยฉันเห็น ยังไงดีวะ กระเทยงง อีดอกคือกูเก็บมาแล้วอะ กูเก็บมาแล้วจริงๆ กูเป็นคนเก็บมาเองเลยไม่ใช่หรอ หรือว่ายังไม่ได้เก็บ หรือว่าตอนนี้ฉันไม่ได้เก็บ กระสือไปแล้ว ระวังนะ อุ๊ย อุ๊ย อ่ะ เธอ ฉันไม่อยากถวายตัวให้นางนะ แต่ก็แบบว่า คือกุญแจฉันเก็บมาแล้วว่า แย่จัง ต้องหา เราต้องเก็บถุงตามนี้แทนแล้วล่ะ ว้าย กูเห็น กูเห็น เข้า เข้า เข้า
อีสิทธิ์อุ้ยอีสิทธิ์โอ้ไปเลยห้องเดิมเลย พระเจ้า
นี่มันห้องเดิมเลยค่ะที่เราต้องจู เราลืมเก็บถุงอะไรมาหรือเปล่า ไม่นะ ตู้ว่าตู้เก็บมาหมดแล้ว เมื่อกี้เราได้กี่ถุงแล้วนะ มันต้องได้30ถุง ซึ่งโต้ว่ามันต้องเก็บทุกถุง แต่ว่าอีกุญแจฉันเก็บมาแล้วนะเว้ย เอาดีๆ ฉันเก็บมาแล้วกุญแจอะ โอ้โอ้สั่นบ้าง โอ้โอ้สั่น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  โอ้โอ้สั่น โอ้สั่นสั่น โอ้เสียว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  ไปแล้วค่ะ อย่าโผล่มานะ ไปแล้ว ฉันเก็บกุญแจมาแล้ว ว้าย กูเห็น กูเห็น กูอีนี่ต้องเหนื่อยก่อนแน่ๆอย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อย มันรอตามหลังมึงตื่น
อีสัตว์ เป็นกูกูจะวิ่งไม่เหนื่อยเลยอีเหี้ย